ไปต่อกันที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสานพลังภาคีเครือข่ายค่ะสร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเพื่อสุขภาวะนครชัยบุรินทร์อย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมปัญจดาราตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ และสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ร่วมกันจัดการประชุมคณะทำงาน สื่อประชาสัมพันธ์นครชัยบุรินทร์โดยมีเภสัชกรสายชนพิมพ์เกาะ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 นครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยสื่อมวลชนสาขาต่างๆกว่า 30 คนเข้าร่วมงานครั้งนี้ค่ะ โดยการจัดประชุมครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสานพลังความร่วมมือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนประเด็นยุทธศาสตร์ระบบสุขภาพปฐมภูมิภาคชุมชนของกขป.เขตพื้นที่ 9 ส่งเสริมความรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ของประชาชนจากการดำเนินงานและการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับผู้ที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2567 และการส่งเสริมประชาสัมพันธ์โครงการนับคาบนครชัยบุรินทร์พร้อมทั้งการพัฒนาความร่วมมือขับเคลื่อนประเด็นยุทธศาสตร์ระบบสุขภาพปฐมภูมิภาคชุมชนของกขป.เขตพื้นที่ 9 ได้แก่การจัดการสิ่งปฏิกูลป้องกันปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สุรายาเสพติด และผู้ป่วยจิตเวช การดูแลสุขภาพประชาชนลดเสี่ยงลดโรค NCD ชุมชนลดเสี่ยงเลี่ยงเบาหวาน และสุขภาวะพระสงฆ์และโรงเรียนเบาหวานคณารามในวัดค่ะ